เตอร์คนใหม่ของเราหรือยังครับขอเสียงหน่อยแล้ว ชอบมากครับเสียง surround มากเลยนะครับตอนนี้ทุกทิศทุกทางนะฮะพร้อมมากๆแล้วนะครับผมเชื่อว่าท่านพร้อมมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดจากรมย์รวินท์คลินิกเชิญครับ
ก้าวสู่โลกใหม่ แห่งเทคโนโลยีความงาม ดูดีทุกมุมมอง จะซูมใกล้หรือไกลก็เอาอยู่ เปิดทุกมิติความงามในตัวคุณได้ที่รมย์รวินท์คลินิก
มิ้นท์รัญชน์รวีครับ New Presenter 2025 of รมย์รวินท์คลินิก พรีเซนเตอร์คนล่าสุดของรมย์รวินท์คลินิกของเรานะครับเธอคนนี้ครับตัวแทนของคนรุ่นใหม่ New Gen ครับกล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดด้านความงามและการดูแลตัวเองนะครับพาคุณไปสู่อีกโลกแห่งมิติ เทคโนโลยีความงามที่ล้ำสมัยจากรมย์รวินท์คลินิกนั่นเองครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆแดนเซอร์ด้วยนะครับทำให้การเปิดตัวนี้ Grand Opening จริงๆ ยิ่งใหญ่มหัศจรรย์จะขออนุญาตมาสัมภาษณ์ถึงพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเรานะครับ สวัสดีนะครับคุณมิ้นครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตบอกว่าสวยจึ้งปังมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่เปิดตัวมาหมุนสวยครบทุกมิตินะฮะ ขอใช้คำนี้จริงๆว่ารมย์รวินท์คลินิกเลือกถูกคนมากๆเลย
ขอบคุณ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะสวยทุกมิติอ่ะทักทายแฟนๆก่อนทักทายแขกผู้มีเกียรติที่วันนี้มาร่วมงานกับเราครับคุณมิ้น
สวัสดีค่ะ มิ้นท์รัญชน์รวีนะคะ
รักและการรู้ดี แค่จบชื่อเสียงกรี๊ดก็มาแบบไม่หยุดจริงๆ โอ้โห มาอยู่ในครอบครัวรมย์รวินท์แล้วเนี่ยเขาจะดังเขาจะปังแบบนี้นี่เองนะฮะ โอ้โหเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นหนึ่งในครอบครัวของรมย์รวินท์และเป็น New Presenter สะท้อนความเป็น New Gen ด้วย
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ตื่นเต้นมากแล้วก็ต้องขอบคุณรมย์รวินท์ด้วยนะคะ จริงๆ คือมินก็ได้มาใช้บริการรมย์รวินด้วย แล้วก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ดีมากๆ แล้วก็จริงๆ ภายใต้คอนเซ็ปต์ New Gen New Young ก็เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างตรงกับตัวเองเหมือนกัน ซึ่งทั้งตรงกับการดูแลตัวเอง แล้วก็การเปิดรับสิ่งใหม่ๆค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ถ่ายทอดความงาม แล้วก็ความมั่นใจในแบบฉบับที่เป็นคนรุ่นใหม่
ยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับ อยากจะให้ท่านแขกผู้มีเกียรติได้มีโอกาสยืนสัมภาษณ์ข้างๆเธอนะครับ สวยทุกมิติจริงๆ ยิ่งใกล้ยิ่งสวย คนอะไรสวยขนาดนี้อย่าเพิ่งเขินนะพี่จะชมบ่อยหน่อยนะครับ
ขอบคุณมาก
<laughs> นะครับ อยากรู้ครับ ทราบมาว่านี่เป็นการรับพรีเซนเตอร์ครั้งแรกในชีวิตของมิ้นท์เลย
ใช่
อะไรทำให้เรามั่นใจมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของรมย์รวินท์คลินิกครับ
จริงๆ อย่างที่ได้บอกเลยค่ะว่ามินได้ใช้บริการของรวินด้วย แล้วก็มินมั่นใจในความเชี่ยวชาญแล้วก็คุณภาพของแบรนด์นี้ แล้วแบรนด์นี้ก็มีชื่อเสียงมายาวนานมากๆ ทั้งนวัตกรรมที่ใหม่แล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัย มันก็เลยตอบโจทย์ความต้องการในการดูแลตัวเองของมิน ก็เลยเลือกที่จะร่วมงานด้วยกันเรารู้สึกว่ามันตรงด้วยทั้งคอนเซ็ปต์แบบ New Gen New Young ค่ะ
ครับตัดสินใจไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยค่ะ
เพราะเราเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะครับได้รับการดูแลจากรมย์รวินท์คลินิกอยู่แล้วนะครับ มีประสิทธิภาพปลอดภัยนวัตกรรมระดับโลกนะครับ อยากรู้ครับ เรามาเป็นครอบครัวของรมย์รวินท์คลินิก ป้ายยาหน่อย ฝากรมย์รวินท์คลินิกในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแฟนคลับและแขกผู้มีเกียรติสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะรมย์รวินคลินิกเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและก็ความสวยความงามให้กับทุกคน ซึ่งมินก็ได้ใช้บริการอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ แล้วก็รมย์รวินมีทั้งโปรแกรมแล้วก็โปรโมชั่นที่น่ารักมากๆ เหมาะสำหรับทุกๆคน แล้วก็เชื่อว่าจะมีโปรแกรมที่ดูแลเฉพาะเจาะจงสำหรับความสวยความงามของแต่ละคนด้วยค่ะ
นี่นะครับเพื่อให้เป็นรมย์รวิน for the better you นั่นเองนะคุณก็จะดูดีที่สุดในแบบที่คุณเป็นนั่นเองนะครับท้ายที่สุดครับแฟนๆอยากทราบมาแล้วครับ ตอนนี้จะติดตามผลงานของเราได้ที่ไหนบ้าง แล้วก็มีอะไรให้เราตื่นเต้นไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ถ้าใกล้ๆก็มีละครค่ะ น่าจะเป็นเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว น่าจะได้ดูเร็วๆนี้ แล้วก็ มีละครโทษฐานที่รักเธอค่ะทางช่อง 3
ติดตามได้ทุกผลงานเลยนะครับทุกช่องทางของเธอนะฮะแล้วก็ฝากไปเรียบร้อยแล้วนะครับรมย์รวินท์คลินิกนะฮะแค่เจอมินเข้าไปนะครับรู้สึกว่าอยากจะเป็น better เป็นแบบเป็นตัวเราที่ดีขึ้นนะฮะรู้สึกว่าเราดูดีได้แบบนี้จริงๆมันยอดเยี่ยมมากๆนะ inspire ในเรื่องของการดูแลตัวเองจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะก็นี่แหละค่ะบินเลือกรมย์รวินท์คลินิกก็คือตามคอนเซ็ปต์เลยรมย์รวิน for the better you ค่ะ
พูดดีขนาดนี้ปรบมือได้เลยครับผม ยอดเยี่ยมครับรมย์รวิน for the better you นะครับเป็นคอนเซ็ปต์ของเราเลยนะครับแต่เดี๋ยวคุณมิ้นจะอยู่กับเราบนเวทีนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณหมออยู่กับเรานะครับเพราะฉะนั้นแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับอีกหนึ่งแพทย์นะฮะที่ได้ดูแลคุณมิ้นของเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ KOL and Speaker แพทย์ประจำรมย์รวินคลินิกครับแพทย์หญิงอรุณีทองอัครนิโรธครับคุณหมอออยครับเรียนเชิญเลยครับ หมอออยสวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้โหครอบครัวรมย์รวินมีแต่คนที่แบบว่ามั่นใจเปล่งประกายมากๆเลย เนาะแป๊บนึงนะลูกขอยืมตัวคุณหมอแป๊บนึงนะ <laughs> คุณหมอออยครับ ขออนุญาตถามดีกว่าครับวันนี้มาอยู่กับเราแล้วนะฮะได้ดูแลน้องมิ้นคุณมิ้นของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้างครับ
จะบอกว่าจริงๆเนี่ยทุกคนต้องเห็นว่าน้องมิ้นเป็นน้องที่น่ารักสวยรูปหน้าหุ่นนะคะ คือคนสงสัยว่าอย่างวัยเนี้ยเราสามารถทำอะไรได้อีกหรอ ให้สวยไปมากกว่านี้ให้ผิวดีไปมากกว่านี้อีกหรอ จะบอกว่าปัจจุบันนะคะเทรนด์ของการทำเขาเรียกว่า prejuvenation ค่ะ คือการดูแลป้องกันตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ ผิวรูปหน้าที่ไม่สวยงามหน้าหย่อนคล้อย หรือว่าปัญหาในสีต่างๆ รูปร่างที่ไม่กระชับมีไขมันตรงนั้นตรงนี้ อันนี้แหละค่ะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยากให้สุน้องมิ้นสวย แล้วก็maintain แบบนี้หาจุดที่มีความบกพร่องตรงไหนที่มุมนี้ยังไม่เป๊ะเราก็เสริมสร้างให้มีความเป๊ะขึ้นทั้งเรื่องของโครงหน้าแล้วก็งานผิวนั่นเองค่ะ
มีความหวังนะครับหมอครับฟังแล้วรู้สึกว่าที่เราว่าเราเป๊ะแล้วนะเราคือรู้สึกว่าเราดีที่สุดแล้วเราเป๊ะได้อีก
ค่ะ ใช่ค่ะ เราสามารถดูดีแล้วก็มั่นใจในแบบที่เป็นเรามากขึ้น อย่างหลาย ๆ คนก็จะรู้สึกว่าขนาดถ่ายรูปข้างเดียวสมมตินะคะ เราก็สามารถที่จะดูแลอีกฝั่งให้มันดูมีความแบบว่าสมมาตรแล้วก็ดูดีขึ้นถ่ายทุกมุมเป๊ะมั่นใจทุกมุมแบบนี้ค่ะ
จริงๆครับหลายคนรู้สึกอยากจะมีส่วนร่วมนะฮะกรี๊ดออกมาว่าฉันอยากจะเป็นคนที่ดีกว่าแบบนี้นะฮะเมื่อสักครู่นี้มีเสียงกรี๊ดมาแล้วนะครับ นั่นไงฮะเท่ากับว่ารมย์รวินคลินิกนะฮะพร้อมจะดีขึ้นเรื่อยๆในแบบฉบับของเรา มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนขออนุญาตถามคุณมิ้นต่อเนื่องเลยแล้วกันนะฮะเมื่อกี้คุณหมอออยดูแลแล้วแล้วคุณมิ้นพอคุณหมอออยได้ดูแลเราในแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกอุ่นใจค่ะก็สบายใจมากขึ้นเพราะว่าคือด้วยงานที่มินทำมันหนักมากทั้งแบบใช้ร่างกายใช้หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องแต่งหน้าทุกวันเนาะมันก็จะมีแบบบางส่วนที่เรารู้สึกว่าแบบเรา แบบยากที่จะดูแลอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีตัวช่วยก็คือเราวิน
เนาะเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับ โดยเฉพาะการทำงานของเราต้องมีตัวช่วยเข้ามา ให้เรามั่นใจได้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับอ่ะถามต่อเนื่องดีกว่านะครับป้ายยาสักนิดนึงครับคุณหมอครับ เป็นที่ทราบกันดีรมย์รวินท์คลินิกเราใช้นวัตกรรมความงามมาตรฐานระดับโลก ช่วงนี้นวัตกรรมอะไรที่รมย์รวินท์คลินิกเรานำเข้ามาบ้างครับ
นวัตกรรมความงามเนี่ยมันพัฒนาขึ้นทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกกระชับงานผิวยิ่งปีนี้งานผิวงานปรับโครงสร้างให้ผิวเราเด็กลงเรื่อยๆนะคะ มาแรงมากๆ จริงๆอยากฝากไว้จริง ๆ ว่าหลายๆคนคือนึกไม่ออกว่าเราจะทำอะไรนะคะ แนะนำว่าให้มาที่ทีมแพทย์ของรมย์รวินเรานะคะ จะมีการแนะนำดูแลแก้ไขตามที่น้องวินบอก คือมีการดูแลเฉพาะบุคคล แล้วก็ personalize ตามปัญหาของเราได้อย่างจริงๆ แล้วเราก็จะสวยเป็นธรรมชาตินะคะ มีความมั่นใจในแบบที่เป็นเรามากๆเลยล่ะค่ะ
สวยเป็นธรรมชาติและมั่นใจในแบบที่เป็นของเรานะครับการันตีนะครับดูแขกผู้ร่วมงานของเราก็ได้นะครับใช่ไหมครับก็เป็นครอบครัวของรมย์รวินท์คลินิกเช่นเดียวกันนะครับสวยปังขนาดนี้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมอออยครับขอเสียงปรบมือให้กับหมอออยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณหมอครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณมิ้นยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ และเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับเข้าสู่รมย์รวินท์คลินิกอย่างแท้จริงครับเรามาร่วมแสดงความยินดีนะครับลำดับนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่จะมามอบช่อดอกไม้ให้กับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเรานะครับ ขอเรียนเชิญมาดามจอยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ คุณมาดามจอยนะครับ คุณหวันฤทัยดำรงวัฒนโภคินครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการผู้บริหารรมย์รวินท์คลินิกนะครับ และแน่นอนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหมอถาด้วยครับ แพทย์หญิงฐานิสรชำลิขิตกุลครับ Board of Dermatology แพทย์เจ้าของและผู้อำนวยการรมย์รวินท์คลินิก ได้ให้เกียรติขึ้นบนเวทีนะครับ มอบช่อดอกไม้สวยงามนี้ เป็นการต้อนรับพรีเซนเตอร์คนใหม่กับรมย์รวินท์คลินิก คุณมิ้นท์รัญชน์รวีนั่นเองครับ เป็นการส่งต่อนะครับ แรงบันดาลใจว่าคุณสามารถดูดีได้ขึ้นในทุกมิติจริงๆ อยากจะเรียนเชิญเลยนะครับ Lifts Lifting Select ของเรา 3 Framework ที่พร้อมจะดูแล ให้คุณได้มีความมั่นใจในทุกๆวันครับ ก้าวเข้ามาได้เลยนะครับ ให้ทีมแพทย์ของเราที่รมย์รวินท์คลินิกได้ดูแลท่านอย่างดีที่สุด ด้วยแพทย์นะครับที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับ ขออนุญาตได้เก็บภาพวินาทีประวัติศาสตร์นี้นะครับ เป็นการร่วมแสดงความยินดีและต้อนรับ New Presenter ของเรา อย่างเป็นทางการนั่นเองครับ เพื่อเป็นการเก็บภาพวินาทีประวัติศาสตร์ครับ และทุกท่านครับ นี่คือพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของรมย์รวินท์คลินิก คุณมิ้นท์รัญชน์รวีครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ทุกท่านบนเวทียังอยู่กับเรานะครับแน่นอนว่าเป็นวันที่เรามาเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่แบบนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติเพิ่มเติมได้มาร่วมกันถ่ายภาพบนเวทีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผมขอเรียนเชิญครับธนโภคินครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ ขอเรียนเชิญครับแพทย์หญิงธิรดาจิตการครับ เรียนเชิญแพทย์หญิงช่ออัญชันปัญญาเอกวิทู เรียนเชิญแพทย์หญิงวันวิมลวรรณรัตน์ครับ เรียนเชิญนายแพทย์อธิวัฒน์อัศวะพิวัฒน์ครับ นี่คือทีมแพทย์ประจำโรงพยาบาลคลินิกของเราครับผู้อยู่เบื้องหลังความงามให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับและแน่นอนครับแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกสองท่านต้อนรับต้าอู่พิทยาและออมรกันตพล ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะครับ กับ new presenter ของเราทีมผู้บริหารคนสำคัญครับ อีกสักครู่นะครับหลังจากที่แขกพิเศษของเราทั้งสองคนได้มาร่วมถ่ายภาพกันแล้วนะครับจะเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีได้มา toast ด้วยกันนะครับเป็นการร่วมเฉลิมฉลองครับ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญแพทย์หญิงอรุณีทองอัครนิเรศครับแพทย์ประจำโรงพยาบาลคลินิก คุณหมอออยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณหมอออยด้านบนเวทีด้วยนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวที่สวยแบบนี้ หลังจากวันนี้ไปนะครับสีนี้จะพาให้เราดูดีขึ้นครับพระรมรวิน for the better you ครับ และเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองครับแน่นอนนะครับขออนุญาตทีมงานได้เตรียมเครื่องดื่มเฉลิมฉลองสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติบนเวทีนะครับ จะมาร่วมโชว์ไปด้วยกันครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นรมรวินคลินิก Grand Opening New Presenter 2025 นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่เป็นวันแห่งความสุขเป็นวันแห่งความที่เราจะร่วมเฉลิมฉลองกับความงามอีกระดับที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยตอกย้ำว่ารมรวินคลินิกของเราเป็นผู้นำการให้บริการด้านความงามครับผิวพรรณรูปร่างและสุขภาพของคุณ เพียงแค่ก้าวเข้ามานะครับภายในรมรวินคลินิกของเรา คุณก็จะรู้สึกดีและมั่นใจอย่างแน่นอนด้วยทีมแพทย์นะครับที่ดูแลผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะครับได้ยื่นแก้วเครื่องดื่มนี้นะครับไปด้านหน้าครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองนะครับ เรียนเชิญพี่สื่อมวลชนได้เลยนะครับ หลังจากช็อตนี้เราจะร่วมกันนับถอยหลัง เพื่อที่จะเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตให้สัญญาณร่วมกันนับถอยหลังครับ จาก 5 4 3 2 1 Cheers! And congratulations to the new presenter of the Romrawin Clinic for the Better You ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ขออนุญาตใช้ช่วงเวลานี้สักครู่หนึ่งในการบันทึกภาพวินาทีประวัติศาสตร์ที่เราร่วมเฉลิมฉลองพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของรมย์รวินท์คลินิกในปี 2025 ในปีนี้นะครับเธอคนนี้นะฮะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ New Gen และคนทุกยุคทุกรุ่นจริงๆนะครับ สามารถเป็น Better You ได้ ให้คุณดูดีได้ในแบบที่คุณอยากจะเป็น ให้คุณมั่นใจด้วยความงามนะครับ แนะนำเลย Lifting Select นะครับ 3 เทคโนโลยีนะครับ 3 Framework มาตรฐานระดับโลก เอกสิทธิ์เฉพาะรมย์รวินท์เท่านั้นกับ Lifting Select ของเรา ไม่ว่าจะเป็น Trend Selection ไม่ว่าจะเป็น Light and Shadow นะครับ รวมไปถึง Conceal Selection ด้วย กล้องกลางนะครับ ยิ้มกันกว้างเลยทีเดียวครับ วันนี้ต้องบอกว่าสดชื่น สมกับเป็นการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ Great Celebration แฟนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราได้มามีความสุขกันต่อเนื่องแน่ๆจากศิลปินที่คุณรักนะฮะ นี่ท่ารมย์รวินท์ท่านี้ต้องมาจริงๆครับ วิดีโอนะครับขยับได้ครับ นี่คือช็อตที่1นะครับ เราจะถ่ายด้วยกัน2ช็อตด้วยกันครับ ช็อตที่2นะครับ เรียนเชิญยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ ขออนุญาตใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ วินาทีนี้ต้องบอกว่าขอเก็บภาพไว้ ร่วมกันประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันเลยนะฮะเชิญคนนี้ยอดเยี่ยมเรียนเชิญหมอถามาดามจอยนะครับยังอยู่กับเราคุณมิ้นคุณต้าอู๋คุณออฟโรดยังอยู่กับเรานะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ แพทย์ประจำโรงพยาบาลคลินิกทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้เกียรติขึ้น ส่งต่อแรงบันดาลใจนะครับ ให้คุณสามารถดูดีที่ว่าเป๊ะแล้วเป๊ะขึ้นได้อีก บนเวทีของเราตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มบุคคลนะฮะที่อยู่เบื้องหลังความงาม ส่งต่อแรงบันดาลใจของการที่จะดูดีในแบบที่เป็นคุณ เพราะว่าเราเชื่อนะครับว่ารมย์รวิน for the better you เชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยนะครับ อีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวคุณจะได้มามีความสุขกับศิลปินที่คุณรักแน่นอนครับวิดีโอครับขยับได้เลย ยอดเยี่ยมที่สุดครับ เรียบร้อยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ขอบพระคุณมาดามจอยนะครับขอบพระคุณนะครับคุณหมอถานะครับขอบคุณคุณมิ้นนะครับ คุณออฟโรดคุณต้าอู่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมีความสุขกันแน่นอน